ไกลสุดไกลสุดปลายรุ้ง ดวงตาน้อยๆมุ่งมองไปแสนไกล เด็กน้อยเอ๋ยเจ้าฝันเจ้าไฟ ฝันถึงสิ่งใด บ้างนะ
วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านหยีในสามัคคีมุ่งจัดการศึกษาให้มีคุณภาพพัฒนาองค์ความรู้สู่ทักษะ
ขอให้ได้เป็นทหารที่กล้าหาญชาญชัย
ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ดบนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงภายใต้การบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม
ขอให้เป็นพยาบาลพูดหวานจากใจ ขอให้เป็น
กระบวนการพัฒนาความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน Reading Test อาร์ ที หนึ่ง ให้ครูผู้สอนรายวิชาภาษาไทยศึกษาและวิเคราะห์นักเรียนชั้นป หนึ่ง ในภาคเรียนที่หนึ่งเป็นรายบุคคลตามเนื้อหาการจัดการเรียนการรู้และแผนการเรียนรู้รายวิชาภาษาไทยตามตัวชี้วัดใน Test Blueprint ของการประเมินด้านการอ่านในแต่ละปีการศึกษาโดยวิเคราะห์พัฒนาการในด้านการอ่านออกเสียงและการอ่านรู้เรื่องของนักเรียนเป็นรายบุคคลเพื่อจัดกลุ่มระดับของนักเรียน สอง ให้ครูผู้สอนรายวิชาภาษาไทยจัดทำบัญชีคำศัพท์พื้นฐานภาษาไทยและคำศัพท์ที่มีความเป็นไปได้จากแบบประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน อาร์ ที ย้อนหลังอย่างน้อย สิบ ปีการศึกษาเพื่อให้นักเรียนได้ฝึกท่องสะกดและเขียนคำศัพท์เป็นประจำทุกวัน สาม ครูประจำชั้นป หนึ่ง และครูภาษาไทยจัดกิจกรรมส่งเสริมรักการอ่านให้กับนักเรียน โดยให้นักเรียนมาฝึกอ่านและสะกดคำเพิ่มเติมกับคุณครูในเวลาพักกลางวันจัดมุมหนังสือที่หลากหลาย มีเบาะรองนั่งแสงสว่างที่เพียงพอและอากาศถ่ายเทสะดวกเพื่อดึงดูดความสนใจและส่งเสริมสภาพแวดล้อมที่มีผลต่อนิสัยรักการอ่าน สี่ ให้ครูผู้สอนวิชาภาษาไทยจัดทำเอกสารแบบประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน สิบ ปีการศึกษาย้อนหลังโดยแยกเป็นสองเล่มคือ หนึ่ง ด้านการอ่านอ่อนออกเสียงและ สอง ด้านการอ่านรู้เรื่องให้นักเรียนเป็นรายบุคคลและว่านำเอกสารมาส่งเสริมและพัฒนาให้นักเรียนฝึกทำฝึกอ่านและฝึกเขียนให้เกิดความคุ้นเคยกับข้อสอบในภาคเรียนที่สอง ห้า จัดทำ Pre-อาร์ ที หรือข้อสอบคู่ขนาน อาร์ ที โดยคัดเลือกแบบประเมินความสามารถด้านการอ่าน อาร์ ที หรือจัดทำขึ้นมาใหม่จำนวนอย่างน้อย ห้า ชุดโดยออกข้อสอบยึดตามตัวชี้วัดใน Test Blueprint ในแต่ละปีการศึกษามาประเมินนักเรียนเพื่อทดสอบความก้าวหน้าและพัฒนาการของนักเรียนก่อนการประเมินความสามารถด้านการอ่าน อาร์ ที จริงในแต่ละปีการศึกษา หก เมื่อผลการทดสอบประเมินความสามารถด้านการอ่าน อาร์ ที ในแต่ละปีการศึกษาออกมาแล้วนำผลการประเมินมาวิเคราะห์ปรับปรุงและพัฒนานักเรียนในปีการศึกษาถัดไป
กระบวนการพัฒนาการประเมินคุณภาพผู้เรียน National Test เอ็น ที หนึ่ง ศึกษาข้อมูลผลการทดสอบการประเมินคุณภาพผู้เรียน National Test เอ็น ที ระดับชั้นป สาม ใน ห้า ปีการศึกษาย้อนหลัง สอง ให้ครูผู้สอนรายวิชาคณิตศาสตร์และภาษาไทย ชั้นป สาม ศึกษา และวิเคราะห์นักเรียนชั้นป สาม ในภาคเรียนที่ หนึ่ง ในแต่ละปีการศึกษาเป็นรายบุคคลตามเนื้อหาการจัดการเรียนการรู้และแผนการเรียนรู้รายวิชาคณิตศาสตร์และวิชาภาษาไทยตามตัวชี้วัดใน Test Blueprint ของการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที ทั้งความสามารถด้านคณิตศาสตร์และความสามารถด้านภาษาไทย ในแต่ละปีการศึกษาโดยวิเคราะห์และพัฒนาความสามารถด้านคณิตศาสตร์และความสามารถด้านภาษาไทยของนักเรียนเป็นรายบุคคลเพื่อจัดกลุ่มระดับของนักเรียน สาม ให้ครูผู้สอนวิชาภาษาไทยและผู้ที่เกี่ยวข้องจัดทำเอกสารแบบทดสอบประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที อย่างน้อย สิบ ปีการศึกษาย้อนหลังโดยให้วิเคราะห์ข้อสอบจัดแยกเป็นกลุ่มๆตามตัวชี้วัดและจัดทำเป็นสองเล่มคือ หนึ่ง ความสามารถด้านคณิตศาสตร์และ สอง ความสามารถด้านภาษาไทยให้นักเรียนเป็นรายบุคคลแล้วนำเอกสารมาส่งเสริมและพัฒนาให้นักเรียนฝึกทำฝึกคิดและฝึกเขียนให้เกิดความคุ้นเคยกับข้อสอบในภาคเรียนที่สอง สี่ จัดทำ Pre-เอ็น ที หรือข้อสอบคู่ขนาน เอ็น ที โดยคัดเลือกแบบประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที ทั้งความสามารถด้านคณิตศาสตร์และความสามารถด้านภาษาไทยจำนวนอย่างน้อย วิชาละ ห้า ชุดโดยออกข้อสอบยึดตามตัวชี้วัดใน Test Blueprint ในแต่ละปีการศึกษา มาประเมินเพื่อทดสอบความก้าวหน้าและพัฒนาการของนักเรียนก่อนการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที จริงในแต่ละปีการศึกษา ห้า เมื่อผลการทดสอบประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที ทั้งความสามารถด้านคณิตศาสตร์และความสามารถด้านภาษาไทยในแต่ละปีการศึกษาออกมาแล้วนำมาวิเคราะห์ปรับปรุงและพัฒนานักเรียนในปีการศึกษาถัดไป
กระบวนการพัฒนา โอเน็ต หนึ่ง ศึกษาข้อมูลผลการทดสอบการความสามารถทางการศึกษาระดับชาติ ขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ระดับชั้นป หก ใน ห้า ปีการศึกษาย้อนหลัง สอง ให้ครูผู้สอนรายวิชาภาษาไทยคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์และภาษาอังกฤษศึกษาและวิเคราะห์นักเรียนชั้นป หก ในภาคเรียนที่หนึ่งในแต่ละปีศึกษาเป็นรายบุคคลตามเนื้อหาการจัดการเรียนการสอนสอนและแผนการเรียนรู้องค์แต่ละรายวิชาโดยวิเคราะห์และพัฒนาทักษะกระบวนการคิดวิเคราะห์การให้เหตุผลการเชื่อมโยงและการสื่อสารความหมายของนักเรียนเป็นรายบุคคลเพื่อจัดกลุ่มระดับของนักเรียน สาม ให้ครูผู้สอนทั้งสี่รายวิชาจัดการเรียนการสอนสอนที่ใช้สื่อมาเป็นตัวจัดการเรียนรู้ทั้งสื่อที่เป็นรูปธรรมนามธรรมและสื่อเทคโนโลยีเพื่อให้นักเรียนเกิดความเข้าใจในเนื้อหา สี่ ให้ครูผู้สอนวิชาภาษาไทยคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์และภาษาอังกฤษจัดทำเอกสารข้อสอบ โอเน็ต อย่างน้อย สิบ ปีการศึกษาย้อนหลังโดยวิเคราะห์แยกจัดเป็นตามกลุ่มตัวชี้วัดให้นักเรียนเป็นรายบุคคลแล้วนำเอกสารมาส่งเสริมและพัฒนาให้นักเรียนฝึกทำฝึกอ่านและฝึกเขียนให้เกิดความคุ้นเคยกับข้อสอบในภาคเรียนที่สอง ห้า จัดทำหรือคัดเลือกข้อสอบ ONET จำนวนอย่างน้อย ห้า ชุดมาประเมินเพื่อทดสอบความก้าวหน้าและพัฒนาการของนักเรียนก่อนการประเมินความสามารถทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน ONET จริงในแต่ละปีการศึกษา หก เมื่อผลการทดสอบออกมาแล้วนำผลการประเมินที่ได้แจ้งให้ครูผู้สอนทราบเพื่อนำมาวิเคราะห์ปรับปรุงและพัฒนานักเรียนในปีการศึกษาถัดไป